แล้วอย่างน้องใหม่เนี่ย
ครับ <chuckles> ครับ
<laughs> ทำไมเขาเรียกเราว่าลุงเพราะอะไร
น้องใหม่ โอ้โหแรกเริ่มคือเล่นละครด้วยกัน แล้ว แล้วคือผมจะอายุมากกว่าเขาเยอะนะครับประมาณเก้าปี ไม่ใช่ประมาณหรอกเป๊ะๆเลยแหละผมอายุมากกว่าเขาเก้าปีแล้วทีเนี้ย
เออ
มันก็เป็นวิธีการที่เขาแซวอะครับหนึ่งคือเราอายุมากกว่าเขาเยอะแล้วสองคือ พฤติกรรมการใช้ชีวิตเรามันจะดูเป็นลุงนิดนึงก็จะทำอะไรใจเย็นช้าๆไม่ค่อยรีบอะไรเงี้ย
อืม เขาเลยเรียกลุงลุงตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่จะคบกันถูกไหมตั้งแต่ตอนที่ทำงานด้วยกันเลย
ใช่ครับ อ๋อใช่ครับ เขาเรียกลุงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ไม่ได้ไม่ได้คบกันเลยครับ
ตั้งแต่ตอนทำงานด้วยกันชายไม่จริงหญิงแท้ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ไม่จริงหญิงแท้
ใช่ไหม เออเออแล้วแล้วแล้วไงคือเต๋อไปถามชอบเคยชอบมาก่อนไหมรู้ไหมเนี่ยว่าคือใหม่ดาวิกาแล้วรู้สึกโอ้เราชอบแล้วแบบอะไรเงี้ยมีไหม
ครับ ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนสวยมาก คือในความคิดผมนะครับณเวลานั้นนะรู้สึกโอ้สวยหุ่นดีแล้วแบบเหมือนแบบมีเสน่ห์มากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่า ตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้มีความคิดชอบเขาในเชิงลักษณะแบบ ชอบ ชอบแบบแฟนนะ
เออ
ตอนนั้นตอนนั้นก็ยังไม่มีแต่ว่าก็รู้สึกประทับใจในตัวเขาที่ได้รู้จักกันว่าเออ คือ ภาพในหัวเราเราไม่คิดว่าเขาเป็นคนแบบเหมือนแบบร่าเริงไม่คิดว่าเขาเป็นคนแบบ friendly
หมาหยอกไก่ไหม
ในในกองเหรอครับ
เออ
ก็แซวนะแต่ว่าผมว่าก็ไม่ได้ผมไม่ได้หวังผลน่ะ
เออ
ถ้าหมาหยอกไก่มันต้องมีความแบบนิดนึงมา
เออเออเออ
เราก็ไม่ได้ไม่ได้หวังผลเลยแล้วก็แซวบ้างทำตลกตลก
แต่ในใจเราชอบเขานะตอนนั้น
ตอนที่เล่นด้วยกันใช่ไหมครับ
อ่า
ยังไม่ชอบ
เฮ้ยจริงดิ
ใช่
แค่รู้สึกอ๋อนี่คือแบบเออคนนี้เราก็ปลื้มไว้แค่ปลื้ม
ก็รู้สึกว่าเออเขาเป็นคนดีคนนึงนะนิสัยดีแถมสวยด้วยอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วมาชอบตอนไหนอะ
ชอบตอนคิวสุดท้าย
ตอนที่คุณไปจับมือเขาใช่ไหม
อุ้ย ครับ
ใช่ไหมคุณไปจับมือเขาแล้วไม่ปล่อยแล้วเขารู้สึกว่าอ้าวจับมือกูทำไมเขาเขาก็จับก็จับใช่ไหม ดอกนั้นป่ะ
<laughs>
ดอกนั้นใช่ไหม
ประมาณประมาณนั้นคือคือเหมือน วันนั้นเป็นวันถ่ายวันสุดท้ายแล้วแล้วซีนนั้นเป็นซีนต้องจับมือกันนะครับ
เออ
แล้วไม่รู้อะไรทำไมก็ไม่รู้ก็คือพอเขาคัดไปแล้วผมก็
ยังยังจับอยู่
ใช่ครับผมผมยังจับอยู่ไงแล้วแต่เขาก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะปล่อยออกเหมือนกัน
เขาก็บอก
เออมันก็เลยมันก็เลยเหมือนจับค้างกันอยู่อย่างนั้นน่ะ ใช่ฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
แปลกป่ะวะในใจเราคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันแปลกป่ะวะเขาจะรู้สึกแย่ป่ะวะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็
เออ
เออมันก็เรารู้สึกก็ happy ดี
ก็เขาไม่ปล่อยเขาไม่ปล่อยเราก็ไม่ปล่อย
ใช่มันก็มันก็ไปพักหนึ่งอะไปไปอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยปล่อย
เหรอแล้วแล้วหลังจากนั้นมันมันมีอาการแบบอุ๊ยแบบ
ไม่มีไม่มีไม่มีอุ้ยแบบแบบพี่หนุ่มเลยฮะ
เหรอ
ใช่ฮะพี่หนุ่มจะอุ้ยใช่มันอันนี้ไม่มีเลย
<laughs> แต่แต่มัน ไม่แต่มันก็แต่ก็แต่ก็รู้แล้วเออเฮ้ยเขาเขาน่าจะมีใจกับเราเว้ยอะไรอย่างเงี้ย คิดไหม
ไม่คิดขนาดนั้นครับ
เฮ้ยจริงดิ
ผมในใจผมคิดว่าเขาอาจจะรู้สึกแค่ว่าแบบ
ลืม
เสียมารยาทเปล่าถ้าสมมติว่าไปเอาออกเงี้ย
อ๋อถ้าเขาปล่อย
ผมในใจผมก็คิดแค่นั้นนะครับ
อ๋อ ไม่ได้คิดอย่างนั้นไม่ได้
เหรอ
เออ
ทำไม
โอ
พี่หนุ่มมีประสบ้การณ์เรื่องการจับมือกับคนใน
แสดงผู้หญิงเขามีใจ
เหรอครับ
คือเขาไม่เขาไม่กลัวเป็นผู้หญิงที่ไม่กลัว
เขาสู้ฮะ
เออเราก็สามารถที่จะแบบเออคุยต่อได้
อ๋อ อ๋อพี่หนุ่มจดเคล็ดลับอะไรไว้หมดนะ ส่งให้ผมเผื่อผมไปจีบน้องใหม่ต่อ
ไม่แต่ว่า แต่แต่หลังจากนั้นเต๋อเองก็
<laughs> ครับ
ส่งข้อความไปหาใช่ไหม
ใช่ครับหลังจากวันนั้นหลังจากวันนั้นผมเริ่มค่อนข้างแน่ใจในในตัวผมแล้ว
ว่า
ว่า
ว่าชอบละ
เฮ้ยผมน่าจะรู้สึก something กับเขาแล้วรู้สึกรู้สึกชอบเขาแล้วแน่ๆเลย
เออเออเออ เออเออ
จากจากวันนั้นเลยนะครับคือก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือร่วมงานกันไปอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าคิวสุดท้ายมันมี
อืม
deadline บางอย่างกำหนดว่า หลังจากนี้ไปมันจะไม่ได้เจอกันแล้ว ไม่รู้ว่าจะเจอกันอีกเปล่าก็ไม่รู้
เออ
แล้วก็ มันเหมือนมันจะต้อง มีเส้นทางที่แยกกันไปอะครับเพราะเขาก็ตอนนั้นเขาก็เป็นสายละครส่วนเราจริงๆเราจะเป็นสายหนัง
อืมอืม
แล้วก็เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็เลยประมวลกันออกมาแล้วมันเกิดความรู้สึกนั้นขึ้นมาแล้วก็เลยหลังจากจับมือกันไปเนี่ยแยกย้ายกันกลับบ้านกันอะไรกันเนี่ย ผมก็ เออรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเหมือนจะชอบเขาแล้วอะไรเงี้ย ก็เลย เลยส่งข้อความไป ครับ
บอกว่าเออเรา วันนี้มันวันสุดท้ายไม่รู้จะได้เจอเมื่อไหร่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็บอกเขาเลยว่าชอบ
เหมือนเหมือนอยู่ๆผมก็พูดชอบไปเลย ฮะ
เออ
ผมไม่ได้ถามเขาด้วยว่าเขาชอบผมเปล่า
ส่งว่าเราชอบเป็น message ไปใช่ไหมเป็นเป็นไลน์
ตอนนั้นผมยังไม่มีไลน์เขาด้วยผม ดี เอ็ม
เออเออ
ผมก็ ดี เอ็ม ไปฮะ D
เออเออใช่ใช่ใช่เขาบอกเออ ดี เอ็ม
ดี เอ็ม ไป ดี เอ็ม ไปแล้วก็ขอไลน์เขาเขายังไม่ให้ด้วยตอนแรก
เออ
ก็ ก็สักพักหนึ่งแล้วผมก็เลยบอกเออผมมีอะไรจะบอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็ยังไม่บอกจนจนเขาให้ไลน์มา พอให้ไลน์มาผมก็ถึงแบบไลน์ call ไปเบอร์เขาก็ไม่ให้
อืม
<laughs> เขาก็ไม่ให้เบอร์ด้วยผมก็มีแค่ไลน์วิดีโอไลน์ call ไม่ได้วิดีโอด้วยไลน์ call ไปแล้วก็
เออ
เหมือนบอกเขาว่าเออเราชอบเขาอย่างเงี้ยเขาเขาก็อึ้งไป เขาเหมือนเขาเงียบอ่ะ คือเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมามันไม่มีท่าทีเลยไงมันมีแค่วันนั้นวันเดียว
ไม่ แล้ว ไม่แล้วเต๋อไม่กลัวถ้าเกิดเราบอกว่าเราชอบเขาไปแล้วเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันขาดไปเลยอย่างเงี้ยเขาเขารู้สึกเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วทำไม
ครับ
ทำไมพี่เต๋อถึงแบบมาพูดอย่างนี้กับเขาเนี่ยไม่ไม่กลัวว่าความสัมพันธ์มันจะขาดหายไปอย่างเงี้ย
ไม่อะไม่คือผมรู้สึกว่า เราอะแบบเรา happy มากเลยที่เราได้รู้จักกับเขาอะเหมือนเหมือนเขาเป็นคนดีคนหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อให้
อืม
ต่อให้ในอนาคตเป็นไงคือผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าเออผมอยากให้เขารับรู้โดยที่ผมไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องชอบผมกลับ
แล้วเขาตอบมาว่าไง
เขาไม่ตอบอะไรมาครับ
ไม่ตอบเลย
เขาตกใจเขาบอกอุ๊ยเอออุ๊ยเออเขาก็แบบเหมือนอุ๊ยอุ๊ยอะครับเขาก็เหมือนแบบตกใจแต่เขาไม่ได้คำตอบอะไรมา
เออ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  เออเออ
ใช่ครับ
จนเวลาผ่านไปหรือไง
ผมก็ไม่ได้ถามเขา
แล้วแล้วเอาแล้วมาต่อติดกันยังไง
คือพอเขาไม่ได้ให้คำตอบปฏิเสธหรือไม่ได้ให้คำตอบรับมานั่นก็หมายความว่า โอเคถ้างั้นผมก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะแบบเหมือนแบบทำความรู้จักเขาเพิ่ม
อืม
เหมือนแบบจีบเขาเพิ่มได้
อ่า
ดังนั้นผมก็เลยเริ่มต้นด้วยการไปโทรหาพี่ก้าวก่อน <laughs> เออฮะ ฮะ
<laughs> โทรบอกเขาว่าไง
ใช่ผมก็ผมก็บอกน้องแล้วเดี๋ยวผมจะไปโทรหาพี่ก้าว
อืม
ครับ เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ปิดกั้นอะไรอะครับผมก็เลยอ้าวโอเคงั้นผมก็เลยโทรหาพี่ก้าว
อืม สิ่งที่เต๋อพูดกับพี่ก้าวอ่ะ
ครับ
พูดว่า
ผมก็บอกว่าเออผมชอบน้องเขา อะไรอย่างนี้แล้วก็
ผมไม่ได้จะมาเอาน้องไปจากพี่
ใช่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 
แต่ผมจะเป็นคนที่เข้ามาดูแล
อุ้ยเป๊ะเลยเป๊ะเลยเด้เลย
คู่กับพี่
พี่ท่องจำประโยคนี้มาพี่หนุ่ม
คือพี่บอกเลย
ใช่
คือเต๋อพี่บอกน้องเต๋อเขียนบทไง เต๋อเป็นคนเขียนบทไงเต๋อแบบรู้วิธีการพูดอ่ะ
ครับ แต่ว่าผม
เต๋อรู้เต๋อรู้จักสัมบัติสำนวนในการคุยอ่ะ
แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะจริงผมไม่ได้พูดไปเรื่อยนะคือผมก็ผมรู้สึกว่า
นะ
ผมไม่ได้ว่าจะมาจีบเขาแล้วผมก็จะเฮ้ยเรา จะไปเป็นแฟนกันอยู่กันสองคนแล้วก็ทิ้งทุกอย่างไปครับ
เชื่อไหม ที่พี่พูดแบบเนี้ยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายแล้วโทรไปหากับไปหาคนคนหนึ่งซึ่ง
ครับ ครับ
ซึ่งต้องโทรไปบอกเขาเพราะเขาดูแลคนที่เราชอบอยู่เงี้ยถ้าเป็นพี่นะ
ครับ ฮะ
พี่ก็ยังคิดไม่ออกพี่จะพูดว่าไงพี่โทรไปบอกว่า เออขอโทษนะครับ
ฮะ
ก้าวพอดีแบบ พี่อยากจะโทรมาบอกว่าเออพี่พี่พี่ชอบน้องใหม่แล้วก็
ฮะ
เอออยากจะ เออพูดคุยกับน้องใหม่อะไรเงี้ยก้าวจะโอเคไหมอะไรเงี้ยคือพี่ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาหลอกน้องเขาพี่อาจจะพูดในมุมอย่างนี้ไปไง
อ่า ครับอืม
แต่ของของเต๋อแบบ มันมันเหนือไปอีกขั้นหนึ่งเลยอ่ะ
ฮะครับ
คือเต๋ออีกเหนืออีกขั้นหนึ่งเต๋อไม่บอกว่า คือคือผมจะไม่ผมไม่ได้มาเอาน้องออกมาจากชีวิตของของของก้าวนะแต่ผมจะเข้ามาดูแล
ไม่ได้เอาเนาะ ฮะ ผมจะมา มาช่วยดูแลด้วยครับ
เนี่ยมันมันเป็นมันเป็นแบบ คิดได้ไงอ่ะ
ฮะ มันไม่ได้คิดครับมันความรู้สึกในใจผม จริงๆโอ้โห
อยากอยากกระโดดเนี่ยพี่อยากอยาก
<laughs>
พี่อยากโดด
อยากโดดลงข้างล่างเหรอครับ
อยากโดดเลย
อุ้ยสูงอยู่นะฮะ
โอ้โห
ครับ
เออแต่
อืมแล้ว พี่ก้าวเขาก็วันนั้นน่ะ เขาก็ไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธเหมือนกัน
เออ
เขาก็พูดว่า เขาก็เออก็ก็โอเคลองดูแต่ว่าเขาเขาพูดอย่างหนึ่งว่าเขาแบบเหมือน เขาไม่อยากให้ผมมาเหมือนมาหลอกน้อง
คุณต้องพูดออกสื่อเลยถ้าคุณกล้า
ใช่ครับแล้วก็
ใช่ไหม
งานมันก็มีงานอีเวนต์ผมก็พูดเลยว่าผมชอบน้องเขาแล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังให้น้องมาชอบผมด้วย
ซึ่งอันนี้ก้าวชอบมากก้าวบอกเลยบอกว่า
ครับ อืม
ไม่คิดว่าเต๋อจะพูด
ครับก็พูดงานต่อไปหลังจากที่คุยเลย
เพราะเขา เพราะเคยมีคนไปคุยกับเขาแล้วพูดแบบนี้เออแบบจะจีบจะจีบใหม่จะแบบอย่างเงี้ยจะแบบขอเข้ามาคุยกับใหม่ได้ไหม
ครับ ครับ
แล้วก้าวบอกว่าถ้างั้นลองไปบอกสื่อแล้วกัน ไม่มีใครพูด
อืม
ไม่มีใครกล้าพูด
ครับ
คือเขาจะแบบเหมือนแบบเหมือนโปรเทคตัวเองแต่เต๋อพูดไง
ครับ
เขารู้บอกเขาชอบตรงนี้มากอะไรเงี้ย
อืม
เขาเขาบอกเต๋อไหม
เขาก็เขาก็บอกนะครับเขาก็เขาก็เหมือนแบบ ผมว่าเขาคงไม่คิดว่าผมจะพูดจริงมั้งไม่รู้เหมือนกัน
เออเออ
เขาอาจจะคิดว่าผมจะแบบกักๆอะไรอย่างนี้
แล้วจากนั้น
ครับ
เริ่มต้นนับหนึ่งยังไงต่อ
ก็ หลังจากวันนั้นผมก็เริ่ม เริ่มค่อยๆคุยไลน์กับน้องใหม่เนี่ยครับ
อืม
ก็เริ่มเริ่มทำความรู้จักไปเรื่อยๆแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ได้เป็นการจีบขนาดนั้นเลยครับหมายถึงว่าเริ่มเริ่มให้เขารู้จักตัวตนเราเริ่มให้เราเริ่มรู้จักตัวตนเขาว่าเขาชอบไปไหนทำอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อ่าอ่า
ยัง อีกสักพักหนึ่งกว่าจะมีการนัดเจอกัน ครับแล้วก็ผมจนถึงวันนั้นผมก็ยังไม่มีเบอร์เขานะแต่เขาเพิ่งค่อยให้เบอร์ผมมาทีหลัง
เต๋อ ทุก เหรอ
ใช่ครับเขาพูดว่าเขาจะให้เบอร์กับคนที่แบบเหมือนเขารู้สึกไว้ใจว่าจะมาอยู่ในชีวิตเขาไงเพราะว่า
โอเค
เบอร์โทรศัพท์มันเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่คนเราจะเปลี่ยนกันทุกวันน่ะ
อืม
ดังนั้นการที่ มีเบอร์กันนั่นหมายว่าอยู่ในชีวิตส่วนหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
แล้วแล้วตกลงสถานะความเป็นแฟนกันตอนไหน
ก็หลังจากนั้นนานเหมือนกันหลายเดือนอยู่
ก็หลายเดือนแล้วตกลงกันยังไงตกลงเราเป็นแฟนกันแล้วนะตกลงงี้นะหรือไง
หลายเดือนอยู่ มันเหมือนเป็นมีวันหนึ่งที่เป็น มีโอกาสพิเศษ ครับแล้วผมก็เหมือน วันนั้นจริงๆก็เละเทะเหมือนกันเพราะว่า <laughs> คือผมก็เอาลูกโป่งไปลูกโป่งอันใหญ่ๆไปอะไรเงี้ยแล้วผมตั้งใจจะขอเขาเป็นแฟนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปไปเซอร์ไพรส์ที่ร้านเขา
อ่า
แล้วผมก็รีบไปถึงก่อนไปจัดเตรียมผมก็เอาลูกโป่งไปแล้วก็เหมือนเข้าไปเข้าไปแอบมันก็จะมีซุ้มประตูที่ร้านเขาอะครับนัดเจอเขาที่ร้าน
อืมอืมอืม
แล้วผมก็เอาถือลูกโป่งไป ลอดลอดใต้ซุ้มไปเพื่อที่จะแบบเหมือนแบบไป ไปจัดเตรียมทุกอย่างลูกโป่งอันใหญ่เลย
อ่า
ชนไอ้ขอบไอ้แหลมๆอะปั้งลูกโป่งแตกโอ้โห
แตก <laughs>
เจือนมากแล้วเศร้ามากชีวิตแย่มาก
เออ
คือมันแบบมันเละเทะมากครับ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็แต่โชคดีผมมีลูกโป่งที่เป็นหัวใจเล็กๆอยู่ท้ายรถอีกเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยรวมก็มีของขวัญอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยแล้ว
อ๋อ
วันนั้นผมแบบ น้ำตาคลอนิดๆเลยนะคือผมรู้สึกว่าทำไมมันต้องมาแตกด้วยรู้สึกแย่เพราะว่าพอหลังจากแตกเขาตอนนั้นเขามียามที่ดูแลที่ร้านอยู่ยามเดินบอกว่าโอ้ตรงนี้มันแหลมครับมันเออมันชนมันก็แตกเงี้ยแหละอุ้ยมาพูดอะไรตอนนี้วะคือจิตใจก็แย่อยู่
เออเออ <laughs> ไม่บอกกูตั้งแต่แรกพี่ระวังนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออเออเออ
นั่นแหละเออก็เลยแบบ หลังจากวันนั้นอ่ะแล้วก็แต่ก็โอเคครับวันนั้นผ่านไปได้ด้วยดีสุดท้ายก็มีความสุข
เราบอกเขาเลยใช่ไหมว่าเรา
ใช่ครับก็ก็เหมือนแบบขอขอเขาอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ตอบรับนะฮะวันวันนั้น
อยากจะเป็นแฟน แล้วเขาว่าไง